รัสเซียได้โจมตียูเครนด้วยขีปนาวุธโอเรสนิกแต่เป้าหมายกลับมุ่งเป้าไปที่สหรัฐอเมริกามากกว่า เป้าหมายคือเมืองสตียี่ห่างจากชายแดนนาโต้70 กิโลเมตร รายงานระบุว่าเป้าหมายคือโรงแยกก๊าซซึ่งเป็นการเลือกเป้าหมายที่แปลกมากหากเป็นการกระทำที่จำเป็นทางทหาร โอเลสนิกเคยถูกใช้งานไม่มีหัวรบในการโจมตีเมืองดะนิโปร 21 พฤศจิกายนปี 2024 นี่คือขีปนาวุธพิสัยกลางที่แยกออกเป็นหลายส่วนเมื่อตกลงสู่พื้นโลก ระบบที่สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ ซึ่งโดยทั่วไปเกี่ยวข้องกับแนวคิดการส่งอาวุธนิวเคลียร์ เริ่มแล้วสงครามนิวเคลียร์ ปูตินส่งโอเลสนิกหยามทรัมป์โจมตีโรงงานแยกก๊าซห่างชายแดนนาโต้เพียง 70 กิโลเมตร สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ความตึงเครียดสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ดูเหมือนมันถูกยกระดับขึ้นแล้วท่านผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ ความเคลื่อนไหวของปูตินในการที่จะตอบโต้นะครับการโจมตีการกดดันนะครับที่เกิดขึ้นทั้งจากยูเครนและสหรัฐอเมริกาดูเหมือนตอนนี้มันเกิดขึ้นเลยแหละครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นข้ามปีตั้งแต่ช่วงปลายปีมาแล้วนะครับกรณีที่โดรนของยูเครนนี่แหละครับมันไปล้อมกรอบเมืองหลวงของกรุงมอสโก3วันติดจนทำให้สนามบินพาณิชย์6แห่งนี่แหละครับมันต้องปิดทำการลงในช่วงปีใหม่รัสเซียพยายามที่จะตอบโต้ด้วยการโจมตีครั้งใหญ่เหมือนกันท่านผู้ชมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนมีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นะครับเครื่องบินทางยุทธวิธีถึง15ลำท่านผู้ชมในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีตู 95 MS ตู 22 M3 ตู 160 รวมถึงมิก 31 แต่ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับเมื่อมันเดินทางไปถึงจุดปล่อยนี่แหละครับอยู่ๆมันก็ถูกยกเลิกกระทันหันรัสเซียยกเลิกการโจมตีกลางคันซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งสรุปสุดท้ายในเหตุการณ์ในวันนั้นมีการโจมตีด้วยโดรนเพียงไม่ถึง300ลำดีนะครับขณะที่มีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M จำนวนเพียง10ลูกเท่านั้นแต่การโจมตีขนาดใหญ่ที่มีการขึ้นบินของเครื่องบินถึง15ลำนี่แหละครับมันไม่เกิดขึ้นดูเหมือนเหตุการณ์มันถูกยกเลิกกระทันหันการถูกยกเลิกกระทันหันตอนนี้ยังหาเหตุผลไม่ได้นะครับว่าทำไมมันจึงมีการยกเลิกแต่ดูเหมือนเหตุการณ์ที่มันตามมาในครั้งนั้นปรากฏว่าทรัมป์นี่แหละครับส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปในเวเนซุเอลา ภายใน2เวลา2ชั่วโมงกว่าๆสามารถหิ้วปีกมาดูโรนะครับขึ้นเรืออิโรจิมาต่อจากนั้นก็เคลื่อนย้ายเข้าสู่ประเทศอเมริกาได้ตอนนี้กำลังขึ้นศาลรัฐบาลของอเมริกาอยู่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าเป็นการลูบคมปูตินชัดเจนเพราะว่าเวเนซุเอลานั้นเป็นพื้นที่นอกประเทศที่อเมริการัสเซียเนี่ยนะครับส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ระบบป้องกันไปไว้ป้องกันมาดูโรจำนวนมากเพราะว่ามาดูโรนั้นถือว่าเป็นหุ้นส่วนสำคัญในการขยายอิทธิพลของรัสเซียมาที่อเมริกาใต้นะครับเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นฐานอาวุธที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศของรัสเซียในปัจจุบัน การที่มาดูโรถูกหิ้วปีกไปนั่นหมายความว่าอเมริกาจะมีอิทธิพลในเวเนซุเอลาอาวุธทุกอย่างที่อเมริกายึดจากรัสเซียนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ดูเหมือนว่าปูตินนี่แหละครับ แสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจเหตุการณ์มันซ้ำเติมกับกรณีที่เรือบรรทุกน้ำมันเงาเมื่อวานนี้ติดธงชาติรัสเซียชัดเจนซึ่งรัสเซียก็ประกาศแล้วนะครับว่าห้ามอเมริกาขึ้นไปยึดเรือและจะตอบโต้แต่ดูเหมือนทรัมป์นี่แหละครับยังห้าวไม่หยุดท่านผู้ชมส่งหน่วยปฏิบัติการเดลต้าฟอร์สนะครับหน่วยที่ปฏิบัติการหิ้วปีกมาดูโรนี่แหละครับขึ้นยึดเรือน้ำมันเงาของรัสเซียถึง2ลำในเหตุการณ์เมื่อวานนี้นั่นก็คือเรือเบลล่าวันรวมถึงเรือโซเฟียนะครับแต่ดูเหมือนโซเฟียนี่แหละครับมันมีน้ำมันบรรทุกเต็มและมันถูกเปลี่ยนเส้นทางก่อนหน้านี้มันควรจะไปที่จีนแต่ตอนนี้เส้นทางมันถูกหันเหเปลี่ยนหัวไปที่อเมริกาสถานการณ์ที่ปูตินดูเหมือนถูกลูบคมชัดเจนจาก2เหตุการณ์ติดกันนี่แหละครับมันทำให้ปูตินอยู่เฉยไม่ได้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียนี่แหละครับออกมาประกาศแล้วนะครับว่า รัสเซียมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายมีกำลังทหารที่สูญเสียงบประมาณในการใช้งานในการบำรุงทหารต่างๆเหล่านี้แล้วทำไมรัสเซียยังไม่ตอบโต้ด้วยกำลังทหารเหล่านี้มีการข่มขู่มีการสนับสนุนชัดเจนจากบล็อกเกอร์ทางทหารนี่แหละครับให้ใช้อาวุธนะครับทั้งรวมถึงการจมเรือของอเมริกาสักลำสองลำนี่แหละครับเพื่อตอบโต้รวมถึงบล็อกเกอร์บางสำนักนี่แหละครับถึงกับยุให้นะครับลอบสังหารประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีใหม่ 2026 นี่แหละครับมันแสดงเห็นชัดเจนว่าตอนนี้นี่นะครับทรัมป์นี่นะครับห้าวสุดๆแล้วท่านผู้ชมไม่มีใครที่จะสามารถทัดทาน พลังความห้าวของลุงทรัมป์ได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน การยกระดับ ของทรัมป์ในเรื่องของการจัดการเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับดูเหมือนผลกระทบมันเกิดขึ้นเต็มๆกับพันธมิตรของมาดูโรไม่ว่าจะเป็นปูตินเป็นอิหร่านนะครับเป็นคาเมเนอีรวมถึงจีนสีเจิ้นผิงดูเหมือนสถานการณ์ที่ทรัมป์นี่แหละครับ ในการหิ้วปีกมาดูโรคนเดียวดูเหมือนกระสุนนัดนี้นี่นะครับมันส่งผลกระทบหนักไปถึงทั้ง3ชาติภูมิภาคดังกล่าวมาสถานการณ์มันทำให้ปูตินนั้นคงอยู่เฉยๆไม่ไหวเพราะว่าถ้าเผื่อยังอยู่แบบนี้นี่นะครับสถานการณ์มันจะไหลลงกลายเป็นปูตินนี่แหละครับถูกล้อมกรอบมากขึ้นนะครับจากความอหังการของลุงทรัมป์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน กระแสการตอบโต้ของปูตินมันจึงเกิดขึ้นกระหึ่มกรุงมอสโกนะครับโดยเฉพาะสภาดูมานี่แหละครับสมาชิกสภาดูมาถึงกับออกมาระบุนะครับว่าการตอบโต้ที่เกิดขึ้นนั้นมันอาจรวมถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อเป็นการทำให้นะครับป้องปรามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้รัสเซียตอนนี้พร้อมจะตอบโต้เลยนะครับสถานการณ์ที่มันเดินทางมาจุดที่ปูตินนี่แหละครับต้องแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง และในที่สุดท่านผู้ชมครับการตอบโต้ของปูตินมันก็เกิดขึ้นหลังจากสมาชิกดูมาเนี่ยนะครับสมาชิกสภาดูมาเนี่ยนะครับสนับสนุนการตอบโต้นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันจึงเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงความตึงเครียดที่มันเพิ่มขึ้นระหว่างมอสโกและวอชิงตันซึ่งมันก็ตามมาด้วยคำเตือนที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับมันมีคำเตือนจากสื่อ UK นี่ครับเตือนว่ารัสเซียอาจโจมตีด้วยขีปนาวุธ MIRV รุ่นโอเลสนิกนี่เลยครับในค่ำคืนของเมื่อคืนนี้สถานทูตของสหรัฐอเมริการวมถึงประธานาธิบดีเซเลนสกี้นี่เลยครับก็ออกคำเตือนนะครับการโจมตีครั้งใหญ่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากรัสเซียแต่ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดได้ว่าการโจมตีครั้งใหญ่นี่นะครับมันจะเกิดขึ้นด้วยอะไรบ้างมีการตรวจสอบมีการตรวจพบความเคลื่อนไหว ที่ฐานทัพทางทหารคาปูชินยาของรัสเซียซึ่งมันก็จะอยู่ทางใต้ๆลงมาแถวแถวคาสโดดานี่แหละครับแถวแถวคาสโดดาเลยไปถึงก่อนที่จะถึงทะเลแคสเปียนนะครับซึ่งมันก็เป็นบริเวณที่ขีปนาวุธโอเลสนิกนี่แหละครับลูกสุดท้ายถูกยิงออกไปนะครับความเคลื่อนไหวผิดปกติมันเกิดขึ้นที่ฐานยิงขีปนาวุธคาปูชินยานี่แหละครับท่านผู้ชมมันก็เลยทำให้เกิดการวิตกกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดการโจมตีครั้งใหญ่ในค่ำคืนที่ผ่านมาโดยมีรายงานนี่นะครับมีการเตรียมโดยมีรายงานชี้ไปที่การเตรียมยิงขีปนาวุธพิสัยกลางโอเลสนิกนี่แหละครับเป็นครั้งแรกในปี 2026 เซเลนสกี้เตือนถึงการโจมตีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อวานสถานทูตสหรัฐก็เรียกร้องให้เตรียมพร้อมหลบภัยในยูเครนทันทีและสุดท้ายนี่นะครับมันการโจมตีมันก็เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับแม้ว่าทั้งรัสเซียจะยังทางการรัสเซียจะยังไม่ออกแถลงการยืนยันชัดเจนนะครับในเรื่องของการใช้งานขีปนาวุธโอเลสนิกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะครับแต่ทิศทางและก็การตกลงของลูกจรวดนี่แหละครับมันบ่งชี้ชัดเจนว่าเกิดขึ้นจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธโอเลสนิกหลังจากในปี 2024 นี่แหละครับเมืองดะนิโปรเป็นเมืองแรกที่ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธโอเลสนิกที่ไม่มีหัวระเบิด นะครับซึ่งเมืองดานิโปรนี่แหละครับมันก็จะอยู่ทางด้านค่อนไปทางตะวันออกของยูเครนนะครับไปทางเมืองขับด่านนิโปรเปตอฟเนี่ยครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนเกิดขึ้นเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ดานิโปรเมื่อคืนมีการใช้งานขีปนาวุธโอเลสนิกโจมตีแต่ไม่มีการบรรจุหัวรบนิวเคลียร์มาท่านผู้ชมนั่นหมายความว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันเกิดขึ้นจากพลังงานจลน์ล้วนๆที่มันตกลงมาจากความสูงกว่า 2,000 กิโลเมตรนอกบรรยากาศเพราะนั้นลูกไฟที่มันนะครับหล่นลงมาเสียดสีกับบรรยากาศของโลกนี่แหละครับมันจึงทำให้กลายเป็นพลังงานความสูญเสียความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันก็คือรัสเซียไปโจมตีเมืองละวิฟท่านผู้ชมครับมันจะอยู่ทางด้านตะวันตกของยูเครนด้วยขีปนาวุธพิสัยกลางโอเลสนิกนะครับซึ่งก็เป็น IRBM รุ่นหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งที่2สำหรับดินแดนของยูเครนภาพวิดีโอคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอนี่เลยครับเราแสดงให้เห็นหัวรบของรัสเซียมันพุ่งชนเป้าหมายในยูเครนชัดเจนว่ามีการโจมตีจริงแต่ดูเหมือนว่าการโจมตีด้วยโอเลสนิกเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ไปโจมตียูเครนนี่แหละครับเป้าหมายจริงๆมันกลับพุ่งเป้าไปที่อเมริกามากกว่าท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะเป้าหมายมันคือเมืองเซตียี่นี่แหละครับห่างจากเมืองละวิฟ60 กิโลเมตรแต่สำคัญท่านผู้ชมมันอยู่ห่างชายแดนของนาโต้เพียง70 กิโลเมตรเท่านั้นเองตามรายงานระบุนะครับว่าเป้าหมายที่การโจมตีเมื่อคืนนี่แหละครับมันไปโจมตีโรงแยกก๊าซแห่งหนึ่งซึ่งเป้าหมายนี่ครับมันแปลกประหลาดเพราะว่ามันไม่ใช่เป้าหมายทางทหารโอเลสนิกถูกยิงโดยไม่มีหัวรบเช่นเดียวกับการโจมตีเมืองดะนิโปรในวันที่ 21 พฤศจิกายนปี 2024 มันคือขีปนาวุธพิสัยกลางที่แยกหัวรบออกเป็นหลายส่วนเมื่อตกลงสู่เป้าหมายระบบนี้เนี่ยนะครับมันสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง 36 ถึง 48 หัวรบโดยทั่วไปนี่นะครับมันก็เกี่ยวข้องกับการเป็นยานพาหนะส่งลูกจรวดหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์นี่แหละครับดังนั้นคำถามจึงไม่ใช่ว่ายูเครนนี่แหละครับไปยั่วยุอะไรหรือไม่เพราะว่าเป้าหมาย มันชัดเจนว่าเป็นการนะครับ มันเป็นการเตือนนะครับเป็นการข่มขู่นาโต้โดยตรงท่านผู้ชมอเมริกาโดยตรงก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีนี่แหละครับเบลารุสก็ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าขีปนาวุธโอเลสนิกนี่นะครับได้มาประจำการนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป้าหมายมันตรงๆมันก็คือยุโรปนี่แหละครับรวมไปถึงอเมริกาด้วยซึ่งมันก็เป็นการข่มขู่ชัดเจนตอนนี้ก็ต้องมารอดูเลยนะครับว่าทรัมป์นี่แหละครับและคณะบริหารของเขาจะตอบโต้กับเหตุการณ์การยกระดับความตึงเครียดใน ค่ำคืนนี้อย่างไรหรือว่าพวกเขานี่แหละครับจะยังแซงทำเป็นว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็เขียวข้อแก้ตัวเดิมๆต่อไปเรื่อยๆเพราะนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันไม่ได้มีเป้าหมายเฉพาะยูเครนเท่านั้น ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับมันดูเหมือนเป็นการบันทึกเหตุการณ์โจมตีเมื่อคืนนี้ได้ชัดเจนว่าโอเลสนิกของรัสเซียนี่แหละครับมันติดตั้งหัวรบแบบหลายเป้าหมายอิสระหรือว่า MIRV นี่นะครับพุ่งเป้าไปยังเขตละวิฟทางตะวันตกของยูเครนและมันกำลังกระทบเป้าหมายนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นรายงานเบื้องต้นนี่แหละครับโอเลสนิกนั้นมันยิงไปที่แหล่งแยกก๊าซในเมืองละวิฟยังตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะครับซึ่งเมืองแห่งนี้โรงแยกก๊าซแห่งนี้มันห่างจากชายแดนของโปแลนด์เพียง70กิโลเมตรเท่านั้นเอง ขีปนาวุธโอเลสนิกท่านผู้ชมครับมันถูกยิงไปยังภูมิภาคละวิฟนะครับด้วยเวลาเพียง 10-15 เท่านั้นเองโดยขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับเดินทางด้วยระยะความสูง 2,000 กิโลเมตรจากฐานทัพอัสตาคานนะครับด้วยความเร็ว 12,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหัวรบนิวเคลียร์นั้นว่างเปล่านั่นหมายความว่าพลังงานจลน์นี่แหละครับเป็นตัวสร้างให้เกิดความเสียหายสถานการณ์ตอนนี้ความตึงเครียดถูกยกระดับอีกครั้งเหลือแต่การบรรจุหัวรบนิวเคลียร์เท่านั้นท่านผู้ชมหลังการโจมตีครั้งนี้สำเร็จความรุนแรงของสถานการณ์มันมากมายขนาดไหนถ้าเผื่อการโจมตีครั้งต่อไปนี่เลยครับมันมีการบรรจุหัวรบนิวเคลียร์สักลูก2ลูกและเป้าหมายมันไม่ใช่ยูเครนท่านผู้ชมถ้าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเป็นเมืองใดเมืองหนึ่งของชาตินาโต้ระทึกครับท่านผู้ชมสงครามนิวเคลียร์มันพร้อมจะเกิดถ้าลุงทรัมป์ปัจจุบันนี่แหละครับถ้าลุงทรัมป์คนปัจจุบันนั้นยังไม่หยุดห้าวในการยกระดับความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ